ให้พากันจื้อจำว่าอย่าทำความซัวอย่าหลงเมา
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พี่ลิงพี่หมูป่าพี่กระรอกจะฟื้นพลังได้ก็ไม่รู้ เข็มเป็นห่วงพี่ๆจังเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่ๆเขาหรอกยังไงพวกพี่ๆเขาเก่งอยู่แล้วนะ เดี๋ยวพี่หมูป่าพี่กระรอกพี่ลิงเขาก็กลับมาหาพวกเราเองแหละ
เจ้าไหวหรือไม่แม่เจ้ากฐิน
นายถามทำไม ถ้าฉันบอกว่าไม่ไหว นายจะให้ขี่หลังไง
โอ้ยสมัยอิจฉาหนูมิ้นตาเถอะเนาะมีบักสีค้าไม่ขี้หลัง ก็เลยบ่ได้ย่างเอง บัดป้าดวงนะผัวกระเฒ่าแล้วได้ย่างเองคือเก่า
เข็ม เดินไหวไหมขี่หลังผมเปล่า
ไม่เอาค่ะ
บ่เป็นหยัง อีเข็มบ่ขึ้นบ่เป็นหยัง ผมขึ้นเองครับ ผมปวดขาแห้งเลย ขอขึ้นนะครับ คุณพนา
มึงปวดขาอะไรติบักเมฆ
เอา
ถ้ามึงขี้ข้านย่างนะมึงก็นอนลง เดี๋ยวกูสิเอาเสือกมัดขามึงเนี่ย ลากขึ้นไปเอง
ลุงพิง ที่สิฮอดยอดเขานะ ค่อยตายพอดี
ปวดบ่ละขา เดี๋ยวสิลากขึ้น
ข้าว่า เรามาถูกทางแล้วล่ะวาลน บริเวณเนี่ย มีรอยเท้าของคนมากมาย
ร่องรอยการนอนค้างแรม ก็ยังใหม่อยู่เลยขอรับ ข้าน้อยว่า พวกเขาน่าจะออกเดินทางกันไปไม่นานมากนัก ดูตามรอยเท้ามนุษย์แล้ว พวกเขาน่าจะขึ้นเขาขอรับ ไปทางนั้นขอรับ
ขึ้นเขาไปอย่างนั้นเหรอ ถ้าเช่นนี้แล้ว ข้ามั่นใจว่า พวกเขา จะต้องเดินทางไปยังเจดีย์ลังกาเผือกอย่างแน่นอน
เจดีย์ลังกาเผือก
ไปเถอะวาลน วาลน เราจะต้องรีบเดินทางไปยังเจดีย์ลังกาเผือก เพื่อตามหาชายตาบอดผู้นี้ให้เจอ แต่ถ้าโชคดีกว่านั้น ข้าอาจจะได้เจอ นภนา ลูกชายของข้า
รอยเท้ามนุษย์ชัดเจนมากขอรับ พวกเขาน่าจะเดินทางไปยังเจดีย์ลังกาเผือก อย่างที่พระองค์คาดเดาไว้จริงๆ มุกดาหารส่องแสงเรื่องโลกแล้วขอรับ
ใช่ มณีนพรัตน์ กำลังดึงดูดพลังซึ่งกันและกัน ข้ามั่นใจว่า จะต้องมีผู้ที่ครอบครองมณีนพรัตน์อยู่แถวๆนี้ และจะต้องมีหลายเม็ด
แต่ชาวเมืองบางบท สามารถครอบครองมณีนพรัตน์ได้เพียงเม็ดเดียวไม่ใช่หรือขอรับ และตอนนี้ คาถาวุธก็อยู่กับพวกอินทรีด้วย
เจ้าลืมไปแล้วเหรอวาลน ยังมีผู้ที่ครอบครองมณีนพรัตน์ ได้อีกหลายเม็ด ผู้นั้นก็คือ ผู้ที่มีสายเลือด ของชาวเมืองบางบท ผสมกับชาวเมืองมนุษย์
และผู้นั้นอาจจะเป็น คุณนภนา มนุษย์ครึ่งช้าง สวัสดี
วารุณ ข้ามั่นใจว่า มนุษย์ครึ่งช้าง ที่พวกทหารควายพูดถึง กับผู้ที่ครอบครองมณีนพรัตน์ หลายเม็ด น่าจะเป็นคนคนเดียวกัน และเขาผู้นั้น อาจจะเป็นพนา ลูกชายของข้าพนา เราจะได้เจอกันแล้วใช่ไหมลูก
เข็มสื่อสารกับเพชรได้แล้วค่ะเพชรอยู่ไม่ไกลจากเรา
พวกกิเลสหนาด่าหน้ากันเข้ามาในอาณาเขตเจดีย์ลังกาเผือกสถานที่อันบริสุทธิ์แห่งเมืองบางบทก็จะถ่ายบาปให้พวกเจ้าให้รู้สำนึกทุกผู้ทุกตน
เข็มท่านพ่อท่านแม่เข็มดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นหน้าท่านพ่อกับท่านแม่อีกครั้ง
พ่อกับแม่อยากให้ลูกทำใจ
ท่านพ่อท่านแม่หมายความว่ายังไงจ๊ะ
พ่อกับแม่ไม่อยากให้ลูกต้องถอดจิตถอดวิญญาณ
ลูกไม่ต้องเสี่ยงอันตรายมาช่วยพวกเราหรอกลูก
พากันจื้อจำว่าอย่าทำความซัวอย่าหลงเมามัวกับรถ